สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบเก้า เดือน สิบ ปีหกเจ็ด นะครับผม สูตรเม็ดเดียวผมให้แค่สามฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สามฮานอยเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ให้ห้านะครับผม เมื่อวานนี้มีห้ากับเจ็ดนะ มีห้ากับเจ็ดผมเลือกห้านะ ถ้าเลือกเจ็ดน่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะ เลือกห้า เน้นพิเศษสี่สิบปกติสี่สิบเน้นไม่ถูกด้วยนะ พิเศษสามแปดสี่เจ็ดไม่มี ปกติเจ็ดสองศูนย์แปดไม่มี วี ไอ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดกับห้ากับแปดห้าครับผมนะ แปดห้าห้าแปดนะ เข้าเข้าในหกคู่อยู่ รอบสุดท้ายเนาะ มาในรอบสุดท้ายเลย มาตามกันต่อครับผม สามฮานอยวันนี้เด่น ขอให้มีหกมาครับผม ก็จะมีหกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า หกสี่หกสาม หกสอง กันหกแปดแล้วก็หกเจ็ด วันนี้ครับผมขอให้มี ขอให้มีมา วันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนสิบหกเจ็ด ขอให้มีหกมานะ อืม ขอเน้นพิเศษนะสี่สิบ อ่ะพิเศษกับปกติ ขอให้มีมาครับผม ขอให้มีเลขหกมา ตัวเน้นๆครับผมหกหนึ่ง หกหนึ่งหกสี่ หกเก้า ตามด้วยหกศูนย์ หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า หกสี่นะครับผมสามฮานอยวันนี้ ได้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ